สวัสดีค่ะ รายการวิทยุชุมชนแมนบอก แมนค่ะมื้อนี้มีหยังสิมาปรึกษาคะ ฉันมีเรื่องสิมาปรึกษา เรื่องอะมันก็มีอยู่ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของฉัน แต่ตอนนั้นน่ะ ฉันบ่ฮู้หัวใจตัวเองเลย ฉันก็เลยไปแต่งงานกับคนอื่น เขาก็เสียอกเสียใจ และแล้วก็มีหมู่โตดีของฉันนี่แหละ มันคงสิรอจังหวะนั้นมาดนแล้ว จ้องสิสวบเขา และแล้วเขาก็เลยเป็นแฟนกัน แต่งงานกัน สมใจหมู่คนนั้นอีหลี แต่บัดทีนี้ฮู้หยังบ่ พอฉันกลับมา ผู้ชายคนนั้นเขาก็กลับมาหาฉัน <laughs> โอ๊ยฉันมีเรื่องสิเว้าให้ฟังอีกเยอะเลย ถ้าฉันมีเวลา ฉันก็อยากสิฟังอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ รายการของเฮาเวลาใกล้สิหมดแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง มันก็เป็นผลดีต่อคุณเองเด้ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ มันคือการประจานตัวเองออกอากาศ คุณไปยุ่งกับสามีของหมู่คุณ โอ้ บ่แม่นสิ คนที่เคยเป็นหมู่คุณ แล้วคุณก็สิมาหาความชอบธรรม ว่าเจ้าของบ่ผิด บ่ว่าอดีตของคุณกับผู้ชายคนนั้นสิเคยเป็นหยังกันมาก่อน สิฮักกันปานใด แต่ว่าตอนนี้ เขาเป็นสามีของผู้อื่น คุณบ่มีสิทธิ์สิใส่คำว่าแฟนเก่า มาเฮ็ดเรื่องที่ผิดศีลธรรม แล้วก็มาเฮ็ดให้เจ้าของดูดี ดูน่าสงสาร โดยการโยนความผิดให้ภรรยาเขา ฉันว่ามันบ่แม่นเด้ ขอสรุปเลยเด้อค่ะ ฉันว่า ตรรกะของคุณ นี่มันป่วย ไปเฮ็ดขี้โม้ซะ ตายซะก่อน
เห็นด้วยกับน้องพิมพ์หลายๆเลยค่ะ คนที่น่าสงสาร คนที่เป็นภรรยา ผู้ใดกันแน่ที่จะโดนผลักให้จนมุมจนต้องกลับมาต่อสู้
ฉันบอกกับพิมพ์ค้างไว้ ยังบอกว่าทันได้จบเลย ให้เขามาคุยสิดีกว่า <laughs> เป็นหยังฟังเรื่องของฉันแค่นี้ ถึงกับอึ้งกิมกีเมิดคำสิเว้าเลยบ่
ฟ้าวๆเด้อค่ะ รายการของเฮาเวลาใกล้สิหมดแล้ว
บ่โดนดอก แค่สองพยางค์สั้นๆ ฝากถึงหมู่ฉันคนนั้นแหน่เด้อ ว่า ฉันท้อง